10 ตัวละครหญิงที่สวยและน่ารักที่สุดในเรื่องวันพีช สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งที่ช่อง todaymanga ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆชาววันพีชที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนด้วยนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าสำหรับตัวละครหญิงในเรื่องวันพีชเนี่ยหลายๆตัวเขาจะมีทั้งความสวยและความน่ารักในแบบของตัวเองด้วยกันทั้งนั้น และผมเชื่อว่าแฟนคลับวันพีชส่วนใหญ่ก็น่าจะมีตัวละครที่ตัวเองชอบมากๆอยู่ในใจกันอยู่แล้ว เดี๋ยวในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 10 ตัวละครหญิงที่เขามีความสวยและก็ความน่ารักในแบบของตัวเองกันนะครับ ซึ่งผมก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าข้อมูลส่วนใหญ่ผมก็จะรวบรวมมาจากเว็บต่างประเทศ เกี่ยวกับตัวละครหญิงที่มีคนชื่นชอบมากที่สุด ประกอบกับความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ดังนั้นถ้ามีตัวละครตัวไหนที่มันไม่ตรงใจเพื่อนๆ หรือว่ามีตัวละครตัวไหนที่เพื่อนๆคิดไว้แต่มันไม่มีในคลิปนี้ ผมก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนเลย ซึ่งก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วย เพราะนอกจากมันจะทำให้เพื่อนๆไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆจากช่องนี้แล้ว มันก็ยังถือว่าเป็นการให้กำลังใจผมในการทำคลิปใหม่ๆอีกด้วย โอเคครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ แล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย เริ่มจากคนที่1นะครับนั่นก็คือวินสโมกเลจูกับฉายาพอยซันพิงค์ลูกสาวคนโตและลูกสาวคนเดียวของตระกูลวินสโมกซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันดีเลยครับว่าสำหรับคนของตระกูลวินสโมกเนี่ยพวกเขาจะเป็นมนุษย์ดัดแปลงด้วยกันทั้งนั้น แต่ในส่วนของเลจูนะครับถึงแม้ว่าเธอจะเป็นมนุษย์ดัดแปลงเหมือนกับน้องๆของเธอก็ตาม แต่เธอก็ยังมีจิตใจที่มันปกติเหมือนกับมนุษย์ทั่วไปเลย แถมเธอยังเป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่ถือว่าสวยมากๆอีกด้วย โดยในตอนแรกที่เธอปรากฏตัวขึ้นมาในมังงะวันพีซตอนที่ 826 และในอนิเมะตอนที่ 784 นะครับ เธอก็ได้โชว์ถึงเสน่ห์และความเซ็กซี่ในตัวเธอผ่านการดูดสารพิษออกจากปากของลูฟี่ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับฉากจูบนั่นแหละครับ และผมก็เชื่อว่าในฉากนั้นเนี่ยมันก็น่าจะทำให้แฟนคลับวันพีซหลายๆ คนต้องชื่นชอบและก็หลงใหลในตัวเธอคนนี้อย่างแน่นอน มาต่อที่คนที่2นะครับนั่นก็คืออดีตองค์หญิงรีเบคก้าหนึ่งในนักสู้ของคอริดาคอลเซียมที่มีจุดประสงค์ในการแย่งชิงผลไม้ปีศาจผลเมละเมละหรือว่าผลไฟ เพื่อเอามาใช้ในการกอบกู้ประเทศของเธอจากการกดขี่ข่มเหงของโดฟามิงโก โดยเธอปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะวันพีชตอนที่ 704 และในอนิเมะตอนที่ 633 ในฐานะนักสู้หญิงผู้เลอโฉม ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในตอนที่เธอสู้เนี่ยเธอก็จะใส่หน้ากากเพื่อปกปิดใบหน้าของเธออยู่ตลอดเวลา แต่ที่จริงแล้วภายใต้หน้ากากนั้นกลับเป็นองค์หญิงผู้ห้าวหาญที่มีใบหน้าอันงดงาม ผมยาวลอนเป็นสีชมพูและมีรูปร่างที่เรียกได้ว่าสะโอดสะองจนยากที่จะละสายตามองไปที่อื่นได้ นอกจากนี้เธอยังถือว่าเป็นนักสู้ที่มีฝีมือที่เก่งพอตัวเลยอีกด้วย เพราะเธอมีดีกรีที่เป็นถึงแชมเปี้ยนของนักสู้สายดีเลยทีเดียว มาต่อที่คนที่ 3 นะครับนั่นก็คือจิวเวลรี่บอนนี่หนึ่งใน 11 ซูเปอร์โนวากับค่าหัว 340 ล้านเบลี ผู้ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียที่ยังไม่เปิดเผยชื่อ แต่จะทำให้เธอสามารถเพิ่มหรือว่าลดอายุของใครก็ได้ตามที่เธอต้องการ ซึ่งสำหรับบอนนี่นะครับแม้ว่าเธอจะเป็นตัวละครที่ทั้งสวยและก็เซ็กซี่มากๆก็ตาม แต่ก็เรียกได้ว่าอายุที่แท้จริงของเธอมันก็ยังถือว่าเป็นปริศนาอยู่ เพราะแม้ว่ามันจะมีการเปิดเผยมาว่าในตอนที่เธออยู่ในตัวตนของบอนนี่เธอจะมีอายุประมาณ 24 ปีก็ตาม แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอจะมีอายุเท่าไหร่กันแน่ ซึ่งก็ไม่เป็นไรครับ เพราะถ้าเรานับแค่จากที่เราเห็นในตอนนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าบอนนี่เธอก็เป็นตัวละครหญิงอีกหนึ่งตัว ที่นอกจากเธอจะมีฝีมือในการต่อสู้ที่เก่งมากๆแล้ว เธอก็ยังทั้งสวยและก็เซ็กซี่มากๆอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับใครที่ได้อ่านมังงะวันพีซตอนล่าสุดในตอนที่ 1061 แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะหลงใหลในเสน่ห์และความเซ็กซี่ของเธอไปแล้วอย่างแน่นอน มาต่อที่คนที่4นะครับนั่นก็คือยามาโตะตัวละครหญิงขวัญใจแฟนคลับวันพีซหลายๆคนในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งเธอปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะวันพีซตอนที่ 971 และในอนิเมะตอนที่ 972 ในฐานะลูกสาวของไคโดผู้มีความฝันว่าสักวันหนึ่งเธอจะกลายไปเป็นโคสกิโอเด้งและเธอยังเป็นผู้ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลอินุอินุสายโซออนพันสัตว์มายาโมเดลโอกุจิโนะมากามิที่จะทำให้เธอสามารถแปลงร่างเป็นเทพหมาป่าผู้พิทักษ์ได้หรือจะเป็นแค่ร่างไฮบริดก็ได้ซึ่งสำหรับยามาโตะนะครับแม้ว่าเธอจะมีความใฝ่ฝันว่าเธออยากจะกลายไปเป็นโคสกิโอเด้งและเธอมีความคล้ายผู้ชายมากๆก็ตามแต่สำหรับใครที่ชอบผู้หญิงห้าวๆแข็งๆหน่อยเนี่ยก็เรียกได้ว่ายามาโตะเธอก็ตอบโจทย์ได้ตรงมากๆเลยนะเพราะถ้าเราไม่นับเขาบนหัวของเธอนะครับยามาโตะเขาจะถือว่าเป็นตัวละครหญิงอีกหนึ่งตัวที่นอกจากเธอจะแข็งแกร่งมากๆแล้วเธอก็ยังทั้งสวยและก็มีเสน่ห์มากๆอีกด้วยมาต่อที่คนที่5นะครับนั่นก็คือนิโคโรบินหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางผู้ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียผลฮานะฮานะหรือว่าผลดอกไม้ที่จะทำให้เธอสามารถงอกอวัยวะส่วนต่างๆของเธอในบริเวณที่มีพื้นที่ได้โดยเธอปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะวันพีซตอนที่114และในอนิเมะตอนที่67ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงนะครับโรบินเธอก็จะถือว่าเป็นตัวละครหญิงอีกหนึ่งตัวที่มีพัฒนาการความสวยที่ก้าวกระโดดมากๆเลยนะคือในตอนแรกที่เธอปรากฏตัวขึ้นมานะครับมันก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรหรอกแต่หลังจากที่เธอกลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางความสวยของเธอมันก็เพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องรูปร่างหน้าตาหรือแม้กระทั่งสัดส่วนต่างๆของเธอก็ตามจึงทำให้โรบินเธอก็กลายมาเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทั้งสวยและก็เท่มากๆเลยนะแต่ก็ยังมีตัวละครที่เขาทั้งสวยและก็เท่แบบนี้อีกนะครับนั่นก็คืออวตารจาก
แอปพลิเคชัน Fancy แอปพลิเคชันที่จะทำให้คุณสามารถเข้าสังคมได้ แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ขี้อายก็ตาม ซึ่งวิธีการในการดาวน์โหลดมันก็จะง่ายมากๆเลย เพียงแค่คุณกดเข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store ของคุณ หลังจากนั้นก็กดเข้าไปที่ช่องค้นหาและพิมพ์คำว่า Fancy แล้วคุณก็สามารถกดติดตั้งได้เลย เพียงเท่านี้คุณก็จะได้พบกับความน่าสนุกและความน่าตื่นเต้นที่กำลังรอคุณอยู่ สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับจะเป็นแอปพลิเคชันที่เขาจะให้เราสร้างอวตารขึ้นมา เพื่อพบปะและพูดคุยกับเพื่อนๆของเรา ซึ่งมันถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะเพราะหลายๆคนเนี่ยก็ต้องเคยพบปัญหาใช่ไหมครับกับการที่เราอยากจะไลฟ์สดหรือว่าพูดคุยกับเพื่อนๆของเราเสียเหลือเกิน แต่เราก็ไม่กล้าลงมือทำสักทีเพียงเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ขี้อาย แต่ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปครับเพียงแค่เราสร้างอวตารของเราในแอปพลิเคชัน Fancy เราให้อวตารตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวแทนในการพบปะเพื่อนๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นการแชทคุยกัน การคุยกันผ่านเสียง หรือแม้กระทั่งการไลฟ์สดเนี่ยเราก็สามารถทำได้ด้วยอวตารของเราเลย ซึ่งในตอนที่เราไลฟ์เนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์ให้เราเล่นมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงท่าทางหรือว่าการแสดงสถานะต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไลฟ์อยู่แล้วเพื่อนเราเข้ามาดูเราก็สามารถกดโบกมือให้กับเพื่อนของเราได้ หรือระหว่างที่เราไลฟ์ถ้าเราทำงานไปด้วยเราก็สามารถตั้งสถานะเพื่อบอกให้เพื่อนเรารู้ได้เช่นกัน นอกจากนี้วันไหนที่เราเบื่อๆไม่รู้จะทำอะไรดีเราก็สามารถเข้าไปแต่งตัวเล่นๆหรือว่าสุ่มกาชาเล่นๆก็ได้นะครับ โดยเขาจะมีเสื้อผ้าหน้าผมให้เราเลือกใช้หลายแบบหลายสไตล์เลย ซึ่งสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลย อย่าลืมไปกดดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับแอปพลิเคชัน Fancy Avatar Party Live
เรียกได้ว่าเข้าโฆษณากันแบบเนียนๆเลยนะครับโดยเนื้อหาหลังจากนี้ผมก็จะขออนุญาตให้อวตารตัวนี้เขาอยู่พูดคุยกับเราด้วยนะครับโอเคครับแล้วเราก็มาต่อที่คนที่ 6 กันเลยนั่นก็คือวีวีองค์หญิงแห่งอาณาจักรอาราบาสตาสมาชิกคนที่ 5.5 ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางโดยเธอปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะวันพีซตอนที่ 103 และในอนิเมะตอนที่ 62 ซึ่งสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบผู้หญิงแนวน่ารักน่ารักเรียบหรูหน่อยๆนะครับก็บอกเลยว่าองค์หญิงวีวีคนนี้เธอจะต้องตรงสเปคเพื่อนๆอย่างแน่นอนโดยเราจะเห็นได้ว่าวีวีเธอจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคนอื่นเป็นอย่างมากเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประชาชนที่อยู่ภายใต้การปกครองของเธอเรียกได้ว่านอกจากเธอจะน่ารักมากๆแล้วเธอก็ยังมีจิตใจที่มันงดงามมากๆอีกด้วยและแม้ว่าเธอจะมีดีกรีที่เป็นถึงองค์หญิงที่สวยแล้วก็เพียบพร้อมขนาดนี้นะครับแต่เมื่อไหร่ที่ถึงคราวลำบากเธอก็พร้อมจะเดินหน้าเพื่อฝ่าฟันอุปสรรคของเธออย่างกล้าหาญนอกจากนี้เธอยังเป็นคนที่ขี้เล่นมากๆแล้วก็ไม่ถือตัวแต่อย่างใดจึงเรียกได้ว่าวีวีเธอก็เป็นตัวละครหญิงอีกหนึ่งตัวที่แฟนคลับวันพีซส่วนใหญ่ก็ชอบเธอมากๆอย่างแน่นอนมาต่อที่คนที่ 7 นะครับนั่นก็คือชิราโฮชิเจ้าหญิงแห่งเกาะเงือกปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะวันพีซตอนที่ 612 และในอนิเมะตอนที่ 531 ในฐานะเงือกสาวที่มีความขี้อายเป็นอย่างมากซึ่งแม้เราจะเห็นได้ว่าลูฟี่เขาจะชอบเรียกชิราโฮชิว่าโยวาโฮชิที่แปลว่าอ่อนแอหรือว่าขี้แยนะครับแต่ที่จริงแล้วชิราโฮชิเธอก็เป็นถึงหนึ่งในอาวุธโบราณที่โคตรจะแข็งแกร่งมากๆที่มีนามว่าโพไซดอนนอกจากนี้ถ้าตัดความเป็นเงือกของเธอออกไปชิราโฮชิเธอก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครหญิงที่โคตรจะน่ารักมากๆเลยแล้วผมก็เชื่อว่าน่าจะมีแฟนคลับวันพีชหลายๆคนที่ชื่นชอบเธอคือพูดง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ชอบผู้หญิงสไตล์น่ารักน่ารักใสๆเนี่ยก็คงจะต้องถูกใจตัวละครตัวนี้กันอย่างแน่นอนมาต่อที่คนที่8นะครับนั่นก็คือโคมุราสกิหรือฮิโยริน้องสาวของท่านโชกุนโมโมโนสุเกะนั่นเองซึ่งผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าสำหรับตัวละครตัวนี้ก็คือความคิดส่วนตัวของผมล้วนๆเลยเพราะในมังงะวันพีซตอนที่909และในอนิเมะตอนที่892ในตอนที่ตัวละครตัวนี้เธอปรากฏตัวขึ้นมาครั้งแรกนะครับมันก็ทำให้ผมมองว่าตัวละครตัวนี้เธอมีเสน่ห์มากๆเลยนะอีกทั้งเธอยังมีดีกรีที่เป็นถึงตัวละครที่สวยที่สุดในประเทศวาโนะอีกด้วยนอกจากนี้ในตอนที่เธอออกจากเมืองหลวงดอกไม้ไปแล้วเรามาร่วมเดินทางกับโซโลนะครับก็เรียกได้ว่าสายตาของเธอในตอนนั้นมันโคตรจะ charming สุดๆไปเลยซึ่งเราจะเห็นได้ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยโซโลเขาจะเป็นคนที่เฉยๆกับผู้หญิงใช่ไหมครับแต่ในตอนที่ฮิโยริเธอโดนทหารของเจ้าโอโรจิมันตามล่านะครับโซโลนี่ถึงกับทิ้งการต่อสู้ของตัวเองและรีบมาปกป้องฮิโยริตัดหน้าเจ้าซันจิอย่างไวเลยมาต่อที่คนที่9นะครับนั่นก็คือนามิต้นหนประจำเรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแต่แม้ว่าเธอจะมีตำแหน่งที่เป็นแค่ต้นหนเรือนะครับแต่ความน่ากลัวของเธอก็เรียกได้ว่าน่ากลัวกว่าบิ๊กมัมซะอีกเพราะขนาดลูฟี่กัปตันเรือของเธอก็ยังเคยโดนเธออัดซะเละเลยเรียกได้ว่านามิแม้ว่าเธอจะไม่มีฮาคิราชันก็ตามแต่ออร่าแรงกดดันของเธอมันก็ดูจะน่ากลัวกับออร่าของฮาคิราชันซะอีกแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องความสวยและความเซ็กซี่นะครับก็สามารถพูดได้เลยว่านามิเธอก็มีทั้งความสวยและความเซ็กซี่ที่ไม่แพ้ใครเหมือนกัน ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบผู้หญิงสวยแต่ดุนะครับก็บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เขาจะสามารถตอบโจทย์ของเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว มาต่อที่คนสุดท้ายคนที่ 10 นะครับนั่นก็คือตัวละครหญิงที่สวยที่สุดในเรื่องวันพีซอย่างโบอาแฮนค็อกผู้ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจสายพารามีเซียผลเมโลเมโลหรือว่าผลหลงไหลที่จะทำให้เธอสามารถทำให้ใครก็ได้ที่หลงเสน่ห์เธอต้องกลายไปเป็นหินโดยเธอปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะวันพีซตอนที่ 516 และในอนิเมะตอนที่ 409 ที่เรียกได้ว่าในฉากเปิดตัวช่วงแรกๆของเธอเนี่ยมันก็โคตรที่จะเซ็กซี่มากๆเลยทีเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแม้ว่าเธอจะสวยหรือว่าเซ็กซี่แค่ไหนก็ตามแต่เธอก็ไม่สามารถทำให้ไอ้เจ้าลูฟี่มันหวั่นไหวได้เลยแม้แต่นิดเดียวคือถ้าเป็นตัวละครชายคนอื่นนะครับแค่เขาเห็นแฮนค็อกในสภาพปกติก็แทบจะกลายไปเป็นหินกันอยู่แล้วแต่สำหรับไอ้เจ้าลูฟี่นะครับแม้มันจะเห็นแฮนค็อกที่อยู่ในสภาพที่เปลื้องผ้าแต่มันก็ไม่รู้สึกรู้สาแต่อย่างใดก็จบกันไปแล้วนะครับกับ10ตัวละครหญิงที่ทั้งสวยและน่ารักที่สุดในเรื่องวันพีซซึ่งนอกจาก10ตัวละครนี้เพื่อนๆคิดว่ายังมีตัวละครไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันไว้ได้เลยและหลังจากที่คลิปนี้จบไปแล้วสำหรับใครที่อยากพูดคุยกับผมแบบเรียลไทม์หรือว่ามีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับผมได้ในแอปพลิเคชัน Fancy เลยนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะมีเข้าไปไลฟ์ในแอปนี้ถึง2ครั้งด้วยกันโดยครั้งแรกก็จะเป็นวันที่9ตุลาคมเวลา2ทุ่มตรงและครั้งที่2ก็จะเป็นวันที่12เวลา2ทุ่มตรงเช่นเดียวกันซึ่งในไลฟ์ผมก็จะมีการแจกของรางวัลต่างๆรวมถึงเงินสดด้วยนะดังนั้นก็อย่าลืมเข้าไปพูดคุยกับผมกันเยอะๆนะครับแต่สำหรับในวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ